ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำทางเลือกนะครับสำหรับคนที่ต้องการปลั๊กสามตา หรือปลั๊กพ่วงนะครับที่มีระยะมากกว่า สิบ เมตรนะครับ แล้วก็ปลั๊กที่เราต่อเองนะครับโดยทั่วไปก็ซื้อปลั๊กตัวผู้แบบนี้ส่วนตัวผมนะครับแนะนำยี่ห้อนี้นะครับ Vena นะครับ แล้วก็ส่วนปลั๊กฝั่งทางนี้เนี่ยจะเป็นสองขานะครับหรือว่าถ้าต้องการสามขาก็ซื้อแบบสามรูมาได้นะครับ ผมก็มี Vena เหมือนกันมาแนะนำเพราะว่าผมรู้สึกชอบยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่ราคาไม่แพงแล้วก็อุปกรณ์ข้างในแล้วก็วัสดุข้างในเขาทำออกมาค่อนข้างดูดีนะครับเห็นไหมครับ เป็นตัวทองเหลืองนะครับนี่เลยครับ เนี่ยดูชัดๆนะครับผมจะถอดให้ดูอันนี้ผมประกอบแล้วนะครับ ซึ่งตัววัสดุด้านในเขาค่อนข้างจะดูดีผมก็ค่อนข้างจะถูกใจนะครับ ดูชัดๆเห็นไหมครับนี่เลยนะครับ สิ่งที่ผมถูกใจก็คือนี่ดูตามนี้นะครับ เขาจะมีแผ่น แผ่นตัวนี้ครอบประกบก่อนที่จะมีน็อตนะครับปกติแล้วหลายๆยี่ห้อซื้อตามห้างดังร้านโฮมดังๆนะครับเขาจะไม่มีแผ่นนี้ลองสังเกตได้ เขาจะมีแค่น็อต ก็คือขันหัวน็อตอัดกับสายไฟโดยตรงนะครับแต่ยี่ห้อนี้เนี่ยเขาจะมีแผ่น แผ่นเหล็กตัวนี้ก่อนหนึ่งชุดนะครับทำให้เวลาหัวน็อตขันลงไปเนี่ยเขาไม่ไปประกบกับสายไฟทำให้ขันแน่นกว่ามันก็คือมีเหมือนแหวนรองอะครับพูดง่ายๆนะครับแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นทองเหลือง คุณภาพมากนะครับในราคาแค่ตัวละสิบ บางร้านไม่เกินสิบห้าบาทนะครับ แบบนี้เลยที่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์แนะนำ ส่วนสายไฟนะครับถามว่าคุณจะเลือกซื้อขนาดไหนผมเลือกซื้อขนาดมาตรฐานจริงๆซื้อได้ตามร้านไฟฟ้าทั่วไปนะครับอันนี้สองเส้นคูณ หนึ่งจุดห้า สแควร์มิลลิเมตรนะครับก็คือหน้าตัดเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้า ตารางมิลลิเมตร ซึ่งสามารถรองรับไฟได้ค่อนข้างเยอะรองรับกระทะไฟฟ้าได้ไดร์เป่าผมได้ กระทะร้อนนะครับเตาไฟฟ้าได้นะครับถ้าเป็นคอมนี่รองรับได้เยอะมากนะครับ โดยทั่วไปตัวปลั๊กเนี่ยเขาก็บอกว่า สิบ แอมป์ สองร้อยห้าสิบ โวลต์เป็นกระแสสลับนะครับเห็นไหมครับตามนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าต้องการใช้ไฟฟ้าไม่มากไม่ใช่เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับก็สามารถรองรับได้นะครับ ส่วนตัวนี้ลองดูนะครับ Vena สิบหก แอมป์ สองร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ สิบหก แอมป์เนี่ย ก็ มากกว่า สองพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ถ้าเทียบกัน P กำลังวัตต์เท่ากับ วี ไอ โวลต์คูณแอมป์นี่แหละครับ ปกติ สิบ แอมป์ สองร้อยห้าสิบ โวลต์ก็ สองพันห้าร้อย วัตต์แล้วนะครับ ก็ถือว่ารองรับได้สบายๆ ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือตัวปลั๊กพ่วงตัวนี้นะครับ เป็นปลั๊กที่ผมเพิ่งซื้อมา เหมือนจะเพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานนะครับ แต่ผมถูกใจผมมากนะครับ ลองมาดูด้านใน ถามว่าทำไมถึงอยากแนะนำสำหรับคนที่มีปลั๊กแบบนี้ เขามียี่ห้ออื่นๆเยอะแยะเลยนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบความละเอียดในงาน แล้วก็ ชอบในส่วนของ ความ การออกแบบมาเพื่อให้สามารถใช้สอยได้ค่อนข้างดีนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นปลั๊กสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ด้านในนี่เขาจะมีเหมือนกันเลย มีหัวน็อตแล้วก็มีแหวนประกบทำให้หัวน็อตไม่ ปีน สายไฟโดยตรงนะครับเนี่ยมีคล้ายๆแหวนประกบก่อน ด้านนี้ก็มีเหมือนกัน ด้านนี้ก็พันไว้นิดนึงนะครับ แบบนี้สังเกตดูตรงนี้เป็นทองเหลืองเห็นไหมครับ แน่นแข็งแรงมาก ถ้าใครได้ดูคลิปผมเนี่ยผมแนะนำตัวนี้มากกว่าตัวอื่นๆ สังเกตดูนะครับ สายไฟออกมาแบบนี้เขามีตรงนี้ไว้ให้ มีเจาะใส่ได้เลยนะครับ ลักษณะการทำงาน ลักษณะการออกแบบเนี่ยเขาออกแบบมาได้ค่อนข้างดีนะครับ แบบนี้ เนี่ย ประกบสนิทเลยเห็นไหมครับ ประกบสนิทเลย แล้วก็เราก็ขันน็อตลงไป นะครับ ปกติถ้าสาย สาม เมตร ห้า เมตร เราซื้อ สาม ตาทั่วไปก็ได้ ปลั๊กพ่วงทั่วไปก็ได้ ยี่ห้ออื่นๆ อย่างเช่นโทชิโน่หรืออะไรพวกนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดต้องการระยะมากกว่า สิบ เมตรล่ะ มันก็คง DIY กันละนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณจะต้อง DIY ผมแนะนำตัวนี้วัสดุแข็งแรงนะครับ ถามว่าแข็งแรงแบบนี้ทุบแตกไหมแตกนะครับ แต่เขาเป็นเหมือนพลาสติกที่ค่อนข้างดูดีนะครับ เป็นฉนวนไฟฟ้าได้แน่ๆนะครับ แล้วไม่ละลาย เจอความร้อนสูงไม่น่าจะละลายนะครับ นี่ นะครับ ออกแบบมาได้ถูกใจผมเลยทีเดียวนะครับ แบบนี้ แนะนำซื้อหาใช้กันได้นะครับ น่าจะมีขายทั่วประเทศนะครับสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมที่กำลัง หาวิธีออกแบบปลั๊กพ่วงนะครับ ที่มีระยะไกลๆสายยาวๆนะครับ บางทีอาจจะเป็นไว้พกพาหรือว่าใช้กับ อเนกประสงค์ก็ได้นะครับ ตัวนี้คู่นี้เลยนะครับ แบบนี้ ปลั๊กแน่นดีนะครับเนี่ย นะครับ ใช้งานได้นะครับ แต่ก็อย่าลืมว่าเขาไม่กันน้ำนะครับ ตัวนี้ ใช้กลางแจ้งไม่ได้ไม่แนะนำเอาไว้ใช้กรณีที่พื้นที่แห้งนะครับ แล้วก็พกไปไหนมาไหน เวลาที่มีพื้นที่แคบๆสายยาวๆก็ม้วนๆไปไหนก็ได้นะครับ แบบนี้กินพื้นที่น้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามหวังว่าน่าจะได้ประโยชน์จากคลิปที่ผมพยายามแนะนำด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปแล้วก็อยากติดตามนะครับไอเดียดีๆคำแนะนำดีๆก็รบกวนกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ